เดี๋ยวนี้สำนักข่าวที่ไทยอะลงอะไรก็ไม่รู้ ปั่นกระแสอยู่นั่นแหละ โอ้โห หลอกลวงประชาชนกันเองให้วุ่นวายไปหมดเลย บอกว่ากัมพูชาอย่างงู้น กัมพูชาอย่างนี้ โอ้โห ประชาชนเขาเดือดร้อนเหรอ เขาเดือดร้อนตรงไหนก่อน มึงมาแหกตาดูที่กัมพูชาหรือยัง เขาอยู่สะดวกสบายกันจะตาย มีแต่มึงนั่นแหละ วันๆ ไม่รู้ว่าทำอะไร สรรหาข่าวมาลง เหยียดคนอื่นไปวันๆ โอ้โห ปั่นกระแสไม่หยุด มึงไม่รู้อะไร มึงก็อย่าไปลงมั่วซั่วให้ประชาชนโง่ๆ ของพวกมึงอะวุ่นวายไปหมดเลย โอ้โห ไปดูในตลาดของตัวเองก่อน ไปดูประชาชนของตัวเองก่อน
สวัสดีครับ พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยอดจะมาพูดถึงเนาะ เรื่องราวของหนุ่มเขมรคนนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เป็นความสะดวกสบายเนาะของทหารกัมพูชา เขาบอกว่าอยู่ที่บ้านเขามันไม่ได้ลำบากเนาะ ประชาชนก็ไม่ได้เดือดร้อนเนาะ สะดวกสบาย ต่างจากประเทศไทย ให้ไปดูเนาะ ให้ไปดูทางบ้านเมืองของคุณเลยเนาะ มีคนไทยคอมเมนต์เพิ่นแหละ นักข่าวก็ลงมั่วซั่วนะ เพิ่นว่า อยากให้ไปดูที่ความลำบากของประชาชนของคุณเนาะ ซึ่งว่าของกัมพูชาเนี่ยสบายแล้วเนาะ บ่าวยอดจะให้เบิ่ง นี่คือความลำบากนะ ความลำบากของทหารกัมพูชาเนาะ ไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้ได้เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ในความลำบาก ข้าวจะกินยังไม่มีเนาะ ข้าวจะกินเขายังไม่มีเลย แล้วคุณมาบอกว่าเขาสบาย คุณมาดูพื้นที่จริงๆ หรือเปล่าเนี่ย นี่คือคนที่อพยพเนาะ เอามือเนี่ยไปกอบเอาข้าวเนาะ ในความลำบาก บ่าวยอดอยากให้คุณมาดูในความลำบากเนาะ ของกัมพูชาที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยสบายมากเนาะ ซึ่งต่างจากประเทศไทยนะ ต่างจากประเทศไทย เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย อยากให้มาดูว่าเดือดร้อนไหมเนาะ บางคนเนาะวิ่งตามรถเพื่ออยากได้ของเนาะ ที่มาบรรเทาชีวิตเนาะ บ้านเรือนก็ไม่มีที่พักให้เนาะ มีเป็นรถเนาะ แล้วก็บางคนมีเต็นท์ก็ซื้อเต็นท์เองเนาะ นี่เหรอความสบายเนาะ หนุ่มกัมพูชาเนาะ คนที่คลั่งชาติ คนที่ออกมาปกป้องชาติ มีสองคนนะ แล้วก็หนุ่มคนนี้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งพี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวยอดเห็นนะ เขาไม่ดูพื้นที่ตัวจริงนะ เหมือนในพื้นที่เนาะ อพยพในประเทศไทยนะ ที่เขาเป็นพื้นที่อพยพเนาะ เขาจะมีอาหารการกินเนาะ ที่ไม่ได้ลำบากแบบนี้เนาะ คือเขาจะช่วยเหลือเต็มที่เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ อันนี้ก็เป็นภาพนะพี่น้องเนาะ ภาพของทหารกัมพูชา เกลื่อนเลยพี่น้องเนาะ ไม่ได้มีจัดงานให้เนาะ ใครอยากมา ใครอยากเห็นเนาะ ก็มาเลือกเอา มาเลือกเอาในกองไว้แบบนี้เลยเนาะ เหมือนถุงปุ๋ยอะเนาะ นี่คือทหารที่มีเกียรตินะ แต่ว่ามัดไว้เหมือนถุงปุ๋ย ถ้าใครอยากเอาเนาะ หรือว่าอยากนำศพไปทำพิธี ทำพิธีเอง ออกเงินเอง ซึ่งต่างจากประเทศไทยนะ ถ้ามีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็แล้วแต่เนาะ ที่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นทหาร รัฐบาลไทยเนาะ เขาก็ดูแลเต็มที่เนาะ ดูแลแม้กระทั่งเงินเดือน ดูแลค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ แต่ต่างจากประเทศคุณ นี่ บ่าวยอดเห็นยังสมเพชนะ แต่ว่าก็ยังมีคนปากดีปากเก่ง ทำให้หลายคนเห็นแล้วก็ โอ้ สงสารเนาะ สงสารกับคนที่มีแนวคิดเนาะ คนที่มีแนวคิดว่า ในการที่เราเนาะ มาดูเนาะ มาเห็น คนที่เขาไม่ได้มา เขาก็คงไม่รู้หรอกเนาะว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร แต่ว่าเหมือนบ่าวยอดเองเนาะ ที่มีโอกาสได้มาอยู่ประเทศไทย ทั้งที่บ่าวยอดก็ไม่ใช่คนไทยเนาะ คนลาว แต่ก็ว่าได้ซึมซับ ได้เห็นเรื่องต่างๆ ว่าประเทศไทยเนี่ยพูดความจริงเนาะ ในการดูแลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทหาร พลเรือน เขาดูแลเต็มที่ ซึ่งต่างจากบ้านคุณที่ปล่อยปละละเลยเนาะ ไม่สนใจ ไม่ใยดีเนาะ นี่แหละพี่น้อง คืออาชีพที่มีเกียรติเนาะ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ บ่าวยอดดูแล้วก็น่าเวทนามากพี่น้องเนาะ น่าเวทนามากที่มันเป็นสิ่งที่คนกัมพูชาเขาไม่รับความจริง เขาไม่ยอมรับความจริงว่าเขาไม่สามารถเนาะ ที่จะเอาตรงนี้ ยอมรับตรงนี้ เขาไม่สามารถทำได้ คนนิสัยที่กะล่อนปิ้นป้อนตอแหลเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ